ต่อไปเป็นการ ปกติก็อ่านวินัย หลายมื้อหลายวันแล้ว ไม่ได้อ่านวินัย วันนี้จะได้ ขออ่านให้พวกเราทั้งหลายฟัง หนังสือเล่มนี้เรียกว่าระเบียบปฏิบัติของพระสงฆ์ไทย รวบรวมเรียบเรียงโดยพระเถระ หลายรูป ตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราช ท่านเจ้าคุณธรรมวโรดม หลวงพ่อสมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดชนะสงคราม วัดจักรวรรดิราชาวาส หลายท่านก็เขียนรวบรวม เป็นระเบียบ ในการปฏิบัติของพระสงฆ์ไทย เบื้องแรกเป็นเสขียวัตรที่เราได้อ่าน ไปแล้ว แต่วันนี้จะมี อ่านเรื่องคำแนะนำเกี่ยวกับอาจาระ อาจาระคือการประพฤติ โดยสมเด็จพระธีรญาณมุนีปุณณกมหาเถระ วัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพ ท่านเขียนไว้เป็นระเบียบปฏิบัติมีอยู่ 51 ข้อ ท่านทั้งหลายลองพิจารณาแล้วก็ นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเรียบร้อย เดี๋ยวนี้ เกี่ยวกับอาจาระเกี่ยวกับระเบียบปฏิบัติของพระสงฆ์ แทบจะไม่มีใครพูดถึงเลย ข้อที่ 1 อย่าสะพายย่ามขึ้นบ่า ในชุมชนหรือละแวกบ้าน เวลาเราเข้าบ้านเข้าที่ไหนต่างๆก็ไม่ควรสะพายย่าม 2 อย่าแบกร่มในที่ชุมชนหรือละแวกบ้าน เวลาถือร่มก็ ถือให้มันทะมัดทะแมงอย่าแบกไป 3 อย่าเลิกชายจีวรขึ้นพาดไหล่ ในที่ชุมชนหรือละแวกบ้านดูแล้วไม่งาม 4 อย่าคาบบุหรี่หรือเดินสูบตามถนน หรือในที่สาธารณะ 5 ออกนอกคณะหรือนอกเขตวัด ให้ห่มจีวร แม้มีอังสะ ออกนอกคณะก็ไม่ควร 6 การนุ่งห่มไม่ใช่เป็นไปเพื่อความสวยงาม แต่ควรจะระวังอย่าให้สกปรกเปรอะเปื้อนและส่งกลิ่น โดยเฉพาะเวลาออกนอกวัดหรือไปในงานพิธี ควรใช้สบงอังสะจีวร ให้ เป็นสีเดียวกันหรือใกล้เคียงกันอย่างที่สุด อย่าให้ผิดสีกันจนดูไม่เรียบร้อย 7 เวลานุ่งห่ม ไม่ว่าในวัดหรือนอกวัด ควรหาที่กำบัง ไม่สมควรนุ่งห่มในที่เปิดเผย 8 ถึงวันโกน ถ้าจะไปในพิธีตอนเช้า ยังไม่ต้องโกนศีรษะ แต่ตอนบ่ายถ้าไปในงานพิธีต้องโกนไปก่อน อันนี้เป็นระเบียบแต่โบราณอาจารย์ ถึงวันโกนมาถ้าเรามีงานช่วงเช้า ท่านไม่ให้โกน แต่ว่าหลังเพลไปแล้วถ้ามีงานก็ต้องโกน เพื่อความเท่าเทียมกัน พระเถระท่านจะรู้กัน ในวันโกนนี้ถ้ามีงานเช้าท่านจะไม่ปลงผม แต่ว่าถ้ามีงานช่วงบ่ายท่านก็จะปลงผม ไม่ใช่ว่าวันโกนเหมือนกันช่วงเช้าทั้งดำทั้งขาว ดูไม่เสมอภาค ท่านวางระเบียบเป็นอย่างนี้นะโบราณ 9 เวลาประชุมหรือไปในงานพิธี ควรไปถึงสถานที่ก่อนผู้ใหญ่ อย่าให้ผู้ใหญ่ไปรอผู้น้อย ความจริงผู้น้อยควรจะไปรอรับผู้ใหญ่จึงจะชอบด้วยระเบียบ เพราะฉะนั้นนี่วัดเรานี่เหมือนกัน ทำวัดก็ดี ลงวันพระก็ดี ในระเบียบท่านให้มารอ ไม่ใช่ให้ผู้ใหญ่มารอ อันนี้ไม่ถูก ถ้าจะให้มันถูกก็ต้องมารอผู้ใหญ่ ไม่ใช่รอถึงเวลาตรงเป๊ะแล้วถึงลงมา อันนี้เป็นกิริยามารยาทนะ อย่าให้มีอีกก็แล้วกัน ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็น ก็ถือว่าเป็นผู้ฉลาดแล้ว ต่อไปมาต้องมารอผู้ใหญ่ อย่าให้ผู้ใหญ่มารอไม่ควร 10 เวลาไปงานพิธีไม่ควรเดินไปถึงอาสนะและนั่งเลยทีเดียว เป็นกิริยาไม่สุภาพ ควรคุกเข่าลงหน้าอาสนะแล้วเดินเข่าไปนั่งและรอตั้งรอพระเถระผู้ใหญ่หรือรอให้พร้อมกัน คือไปงานก่อนจะขึ้นอาสนะนี่ก็ต้องนั่งรอ ถ้าพร้อมแล้วจึงขึ้นอาสน์พร้อมกัน อย่าไปนั่งก่อนนั่งหลังไม่ได้ 11 ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ให้วางพัดข้างขวา วางย่ามไว้ข้างซ้ายเราเสมอ 12 ควรมีผ้ากาบติดย่ามไปในงานพิธีทุกครั้ง อย่าใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าอื่นรับของที่สตรีนำมาถวาย เป็นการไม่สมควร 13 การจับพัดในงานพิธีทั่วไปใช้มือขวา ถ้าบังสุกุลใช้มือซ้าย ส่วนมือขวาจับภูสายโยง อย่าเอนพัดโยหน้าและเยหลัง ต้องตั้งให้ตรง แม้ก่อนหรือเมื่อเสร็จพิธีแล้ว ควรถือพัดควรให้อยู่ในลักษณะสำรวมเสมอ อย่าถือต่ำหรือแกว่งพัดไปมาเป็นกิริยาไม่งาม 14 ไม่ควรนั่งเสมอแถวเดียวกับผู้ใหญ่ ควรนั่งเยื้องหรือแถวถัดลงมา ถ้าจำเป็นต้องนั่งแถวเดียวกับผู้ใหญ่ ควรนั่งข้างซ้ายผู้ใหญ่ 15 ไม่ควรนั่งเบียดเสียดผู้ใหญ่หรือใกล้เกินไป 16 ไม่ควรพูดข้างศีรษะผู้ใหญ่ ยื่นคอไปพูดกับผู้อื่นที่อยู่ตรงกันข้ามกับเรา ซึ่งมีผู้ใหญ่คั่นอยู่ในระหว่างกลาง 17 ไม่ควรพูดทะลุกลางปล้อง คือพูดผู้ใหญ่พูดอยู่ยังไม่จบพูดแทรกขึ้นในระหว่างกลาง 18 ไม่ควรพูดคัดค้านผู้ใหญ่ตรงๆ โดยลักษณะไม่สุภาพ 19 เดินตามผู้ใหญ่ไม่ควรใกล้นัก ห่างนัก ควรเดินเยื้องอยู่ข้างซ้ายท่านนิดหน่อยเสมอ ไม่ควรเดินเยื้องขวา 20 ไม่ควรเดินแซงหน้าผู้ใหญ่ หรือเดินนำหน้าผู้ใหญ่ ถ้าจำเป็นจะต้องขึ้นหน้า ควรแซงให้ห่างมากๆ 21 ถ้าเดินสวนทางกับผู้ใหญ่ ควรหลีกทางขวา หรือควรหยุดยืนอยู่ และหันหน้ามาทางท่าน ให้ท่านผ่านไปเสียก่อน จึงค่อยเดินต่อไป 22 ถ้าเราเดินอยู่ รู้ว่าผู้ใหญ่เดินตามมา ควรหยุดหลีกให้ท่านเดินไปข้างหน้าเสียก่อนแล้วจึงเดินตาม 23 ผู้ถือคัมภีร์พระธรรม ไม่ควรเดินตามหลังพระผู้เทศน์ เวลาถือพระธรรมไม่ควรเดินตามหลังพระผู้เทศน์ ควรถือออกหน้าห่างพอสมควร และไม่ควรแบกหรือถือคัมภีร์โดยอาการไม่เคารพ 24 การนั่งรวมยานพาหนะไปกับผู้ใหญ่ เช่นนั่งในรถในเรือไม่ควรนั่งอาสนะเดียวกับท่าน สำหรับในรถควรนั่งข้างหน้า ส่วนในเรือควรนั่งข้างหลัง ถ้าจำเป็นจะต้องนั่งเคียงท่าน ควรนั่งข้างซ้ายท่าน ให้ท่านนั่งข้างขวาของเรา และควรไหว้ขอโอกาสก่อนเสมอ 25 การเดินนำทางผู้ใหญ่ไม่ควรนำตรง ควรเดินเลี่ยงข้างนำท่านไป 26 ผู้ใหญ่ไม่กั้นร่ม เราไม่ควรกั้นร่มเดินตามท่าน ผู้ใหญ่ไม่สวมรองเท้า ก็ควรไม่สวมรองเท้าเดินตามท่าน 27 ยืนพูดกับผู้ใหญ่ที่ท่านไม่ได้สวมรองเท้าไม่ได้ตั้งร่ม ถ้าเราสวมรองเท้าควรถอดรองเท้า ลงจากรองเท้าและลดร่มทุกคราว 28 ไม่ควรนั่งโดยอาการไม่เคารพพูดกับผู้ใหญ่ เช่นนั่งขัดสมาธิ นั่งชันเข่าหรือนั่งเท้าแขนเป็นต้น 29 อยู่ในบ้านหรือในที่ไม่ใช่วัดไม่ควรกราบไหว้พระผู้ใหญ่ เพียงแต่ทำความสำรวมแสดงอาการเคารพเท่านั้น อันนี้เป็นข้อคิดอยู่นะ เวลาไปในบ้านไม่ใช่ว่าเราไม่เคารพ แต่ในระเบียบท่านไม่ให้ไปกราบกันกลางบ้าน เพียงแค่ยกมือไหว้พอทำความเคารพก็พอ เดี๋ยวนี้พระไม่รู้ที่กราบที่ไหว้ พระผู้ใหญ่ก็โกรธผู้น้อย ผู้น้อยก็เก้อเก้อกังกัง ไม่รู้จะทำยังไง แต่ในระเบียบท่านว่าเมื่อไปอยู่ที่ไม่ใช่วัดไม่ควรไปกราบไหว้ให้ใครเห็น ยกมือไหว้เท่านั้นก็พอ 30 ผู้ใหญ่นั่งอยู่ จะเปิดปิดประตูหน้าต่างหรือเอื้อมหยิบของที่สูงกว่าศีรษะผู้ใหญ่ ควรไหว้หรือขอโอกาสก่อนทุกครั้ง 31 ไม่ควรยืนฉันอาหารหรือยืนดื่มน้ำเป็นต้น ควรนั่งลงก่อนแล้วจึงฉันจึงดื่ม 32 เวลาฉันอาหารควรห่มผ้า และนั่งฉันให้เรียบร้อยทุกๆครั้ง 33 แม้อยู่ภายในกุฏิหรือภายในคณะ อย่านุ่งผ้าเหน็บกระเตี่ยวหรือนุ่งผ้าลอยชาย 34 อย่าเอาผ้าอาบอังสะจีวรคล้องคอหรือพาดไหล่เดินไปเดินมา หรือปล่อยชายลงข้างหน้าข้างหลังก็ไม่ควร 35 อย่าเอาผ้าอาบพันเอว 36 เวลาเข้าประชุมหรือต่อหน้าผู้ใหญ่หรือญาติโยม อย่านั่งเท้าแขวนหรือก้มหน้าเอนหลัง 37 เวลาจะเปลี่ยนท่านั่งพับเพียบ จากขาข้างหนึ่งขึ้นไปอีกขาข้างหนึ่งให้คุกเข่า เปลี่ยนเท้าเสมอด้านหน้าด้านหลังอย่าเปลี่ยนโดย ทาง เปลี่ยนโดยเอาขามาทางข้างหน้า 38 อย่าเล่นหรือออกกำลังกายอย่างคฤหัสถ์ เช่นหมากรุกไพ่เตะตะกร้อชกมวยเป็นต้น ถ้าจะออกกำลังกายควรหาวิธีโดยควรแก่สมณสารูป 39 อย่าทดลองหรือใช้เครื่องนุ่งห่มหรือเครื่องประดับอย่างคฤหัสถ์เช่นนาฬิกาข้อมือ รองเท้าหมวกเสื้อกางเกงเป็นต้น 40 เวลาลงทำวัดสวดมนต์หรือประชุมควรจะนั่งเรียงแถวหน้ากระดานให้เรียบร้อย อย่านั่งห่างกันเป็นหย่อมๆหรือแถวคดดูไม่เรียบร้อย 41 เวลาเข้าหรือเลิกประชุมไม่ควรแย่งกันเข้า หรือออกควรให้โอกาสแก่ผู้ใหญ่ตามลำดับอาวุโส เวลาขึ้นวิหาร ก็ให้ผู้ใหญ่ขึ้นก่อนแล้วก็เดินตาม เวลาออกก็รอให้ท่านออก ก็เดินตามเข้าออก 43 ดอกไม้ธูปเทียนที่ทายกทายิกาถวายไม่ควรทิ้งขว้างหรือวางไว้ในที่ไม่สมควร ควรจะนำมาบูชาพระ อย่างสวยดอกไม้ ดอกไม้ที่เรารับบาตร ยังไงก็ต้องเอากลับมาวัด มาถึงก็บูชาพระบูชาพระธาตุ อันนี้เป็นระเบียบ โยมเขาตั้งใจมาถวายแล้ว 44 อย่าทิ้งเศษกระดาษหรือสิ่งของลงทางหน้าต่าง หรือชั้นบนลงพื้นชั้นล่าง และตามบริเวณวัดหรือที่สาธารณะเป็นกิริยาของผู้ที่ไม่มีมารยาท ควรหาที่ใส่แล้วนำไปทิ้งในที่จัดไว้ 45 อย่าเปิดวิทยุเสียงดังให้ผู้อยู่ใกล้เคียงรำคาญ 46 ให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในกุฏิภายในคณะ 47 ในเวลาพิธีสวดมนต์ในวัดหรือนอกวัดไม่ควรเอาหนังสือสวดมนต์ แบบไปกลางสวดหรือเอาหนังสือไปอ่าน หรือเอาตำราไปท่องเป็นกิริยาไม่งาม นี่ท่าน มีระเบียบถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไม่ได้มนต์ก็หัดว่าเสีย มนต์ไหนไม่คล่องไม่อะไรก็ พยายามว่าให้ได้ นั่นก็ไม่เหลือบากกว่าแรง 48ให้ช่วยกันสอดส่องผู้อยู่ในปกครองของตนตลอดผู้ที่มาพักอาศัย ให้เอื้อเฟื้อต่อระเบียบของคณะและของวัด 49 ไปลามาบอกโดยวาจาหรือโดยลายลักษณ์อักษรเป็นสมบัติของผู้ดีที่ควรปฏิบัติ 50 อย่าสะพายกล้อง ถ่ายรูปไปในที่สาธารณะ และ 51 อย่าลักเป็นมัคคุเทศก์พาคฤหัสถ์ต่างชาติเที่ยว อันนี้เป็นกิริยาที่ควรศึกษาเอาไว้ มันไม่มีใคร มาบอกสำนักเราวัดเราก็ควรจะ ฟังไว้ประดับสติปัญญาไว้